นักเตะสำคัญที่ต้องจับตามองวันนี้นะครับก็คือ ErlingHaaland
ครับ
ฮาลันนี่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเห็นว่าดูแล้วเงียบเหมือนยังเงียบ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 แต่ก็ยิงมา27ลูกนะไมเคิล
ดาวซัลโว
เนอะพี่เบิร์นใช่ไหมเรียกพี่เบิร์น
พี่เบิร์น
พี่เบิร์นพี่เบิร์นพี่เบิร์น
ก็เนี่ยฝั่งซ้ายคือฤดูกาลแรกที่เขามา
ครับ
อันนั้นปรากฏการณ์เลยเล่น 35 ยิง 36 อันนี้เฉพาะในลีกนะแล้วก็เมื่อฝั่งขวาคือฤดูกาลที่
ที่แล้ว
นี่เองนะ31 นัด แล้วก็ยิงไป27 ประตู
ก็ตกลงมาหน่อย แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดี
โหดอยู่
ก็ยังถือว่าเยอะมากอยู่ดี
ใช่ใช่แล้วมันมาแล้วว่ะเฮ้ยพี่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันมาแล้วว่ะแล้วตอนนี้ผลงานของฮาลันเนี่ยเขายังมีนอกสนามด้วยนะ
ครับ
นะกำลังมาแรงเลยตอนนี้เขาเป็น ambassador
มีอะไร
คนเป็น ambassador คนล่าสุดของ Clear Men นะมาละมันมาละฮาลันมันมาแล้วพี่ อันนี้น่าเป็นฮาลันเวอร์ชั่นแบบน่าจะหลังแขวนสตั๊ดไปแล้วล่ะนะฮาลันเขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
เคยดูยังเคยเห็นยัง
เคยเห็นผ่านๆแล้วครับพี่
ผู้เห็นแล้วใช่ไหม
ดีมากดีมากครับ
เดี๋ยวเราให้ดูกัน
หนังเรื่องนี้ชื่อ TheTrail
อะไรนะอีกที
TheTrail แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาตั้งเป็นภาษาไทยกันด้วย
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวผมขอตั้งด้วยได้ไหม
ได้สิพี่มันต้องให้พี่ตั้งอยู่แล้วอ่ะลองไปดูครับ
ครับ
The city was in the grip of a mysterious white substance. Every clue was a dead end.
แบทแมนเลยพี่
Erling.
ต้องเป็นฉากบู๊ด้วย
เออร์ลิงฮา
Talking to yourself in the dark again?
อ๋อเป็น
Got another sighting.
พูดกันในที่มืดๆอีกแล้วเหรอ
What have you got?
เราจะมีฉากเท่ๆใช่ไหม
No sign of the victim.
Feels like shampoo. Smells like
Like mine.
เฮ้ยแสดงเป็นธรรมชาติดีอยู่นะใช้ได้นะ
He left
ไปเอาดีทั้งนั้นดีกว่า
อย่ามาเอาที่ประตูเลยฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่
All these men.
คอยดู
Their confidence gone.
อันนี้ก็แนะนำว่าให้ดูซีนต่างๆนะสังเกตดูนะครับ สังเกตภาพต่างๆ โอ๊ยเมื่อกี้โอ๊ยอะไรพี่เบิร์น
And double the secret ingredient.
รายละเอียดอยู่ผมชอบจริงไมเคิลเลียน
Show yourself.
เบิร์นโทษโทษโทษ
Ah, Mr. Haaland.
Why are you doing this?
The male scalp is 1.4 times weaker
ตอนสะบัดผม
and two times more prone to dandruff than the female. Just get the wrong shampoo into their hands for their confidence to crumble. Ha ha ha! Get him!
Looks like you're in over your head. Hey,
โอ้ฟูเยี่ยมฟูทำต่อไปลูก
Give this to the men.
It's the men.
เอ้ยมันแสดงไม่ได้เนี่ยธรรมชาติดีนะ
ประมาณ20 กว่าเทคอะดูทรง
Brazil.
แค่20เหรอ
Breaking news, white flakes sweeping across the city of Rio de Janeiro.
เขาอาจจะ take เดียวผ่านก็ได้พี่เออพี่ก็อาจจะมีพรสวรรค์
เมื่อกี้วินีปะ
ใช่
เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใคร
วินีปะพี่วินีซิวุฒปะ
เออ
มันมีตอนต่อไป
เหมือนประมาณว่าแบบเป็นความลับอยู่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวอยู่
เป็นไงปาล์มเห็นฮาลันแล้วเป็นไงบ้าง
ถือว่าตึง
การแสดงเป็นไง
ตึงทีเดียว
ตึงนะใช้ได้นะ
ตึงทีเดียวดีพอๆกับเตะบอล
เออ
อันนี้ใครนะ
ฮาแลนด์
ไอ้สัตว์มันน้องสาย
ดูเลยฮาลัน